สวัสดีครับ ชาว Auto Fact Hist ทุกท่าน วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ใจกลางของขุมพลังที่ซ่อนเร้น สิ่งที่ทำให้รถยนต์ทุกคันบนโลกนี้มีชีวิต และก้าวเดินไปข้างหน้า ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง หัวใจที่ถูกมองข้าม แต่มีความสำคัญอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ บนช่อง Auto Fact Hist ของเรา คุณจะได้รู้ลึกรู้จริงในทุกแง่มุมของยานยนต์ และวันนี้เราจะมาเปิดตำนานที่ไม่เคยมีใครเล่า กับเรื่องราวของปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ที่จะทำให้คุณต้องทึ่งย้อนกลับไปในยุคบุกเบิกของยานยนต์ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน มันเป็นเพียงกลไกง่ายๆ ที่ทำหน้าที่ดึงน้ำมันจากถังไปยังเครื่องยนต์ แต่ในโลกคู่ขนานที่เทคโนโลยีปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด ลองจินตนาการดูสิครับว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับแบรนด์รถยนต์ที่เรารู้จักกันดี ในโลกของเรา Mercedes-Benz สร้างชื่อเสียงจากความหรูหรา และวิศวกรรมที่ประณีต แต่ในอีกมิติหนึ่ง เมื่อปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชิ้นส่วนกลไกธรรมดา แต่เป็นระบบอัจฉริยะที่สามารถปรับการจ่ายเชื้อเพลิงได้แบบ Real Time ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมือง หรือการแข่งขันบนสนามแข่ง ลองคิดดูสิครับว่าปีกนกนางนวลในตำนานอย่าง 300 SL จะทะยานได้เร็วและประหยัดน้ำมันได้ขนาดไหน ด้วยหัวใจที่อัจฉริยะกว่าเดิม แล้ว BMW ล่ะครับ แบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสุขในการขับขี่ ถ้าปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงของพวกเขาพัฒนาไปในอีกระดับหนึ่ง กลายเป็นระบบที่สามารถควบคุมแรงดัน และปริมาณเชื้อเพลิงได้อย่างแม่นยำในทุกรอบเครื่องยนต์ ตั้งแต่รอบเดินเบา ไปจนถึงรอบเรทไลน์สูงสุด คุณลองจินตนาการถึงความรู้สึกที่ได้ขับ BMW M3 บนสนามแข่งสิครับ การตอบสนองที่ฉับไว แรงบิดที่มาทันทีที่คุณต้องการ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะหัวใจที่สูบฉีดพลังได้อย่างสมบูรณ์แบบ มาที่ฝั่งเอเชียอย่างโตโยต้ากันบ้างครับ โตโยต้าเป็นเจ้าแห่งความทนทานและประสิทธิภาพ หากในโลกคู่ขนาน ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงของพวกเขาได้รับการออกแบบมาให้มีขนาดเล็กกระทัดรัด แต่ให้ประสิทธิภาพในการส่งเชื้อเพลิงที่ไร้ที่ติ และที่สำคัญคือ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงทั่วไปถึง 2 เท่า ลองคิดดูสิครับว่ารถยนต์อย่างโตโยต้าโกโรล่าที่คุณใช้ทุกวัน จะยิ่งประหยัดน้ำมันและลดค่าบำรุงรักษาได้มากขนาดไหน นี่คือพลังของนวัตกรรมที่แท้จริง แล้วข้ามมาฝั่งอเมริกาครับกับ Ford แบรนด์ที่แข็งแกร่ง และเป็นสัญลักษณ์ของความทนทาน หากปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงของ Ford ไม่เพียงแค่ส่งเชื้อเพลิง แต่ยังมาพร้อมกับระบบตรวจจับสิ่งสกปรกที่ปะปนมากับน้ำมันเชื้อเพลิง และสามารถกรองออกได้ทันทีในระดับนาโน ลองจินตนาการถึงรถกระบะ Ford F159 ที่คุณขับลุยน้ำ ลุยโคลน ลุยฝุ่น โดยไม่ต้องกังวลว่าปั๊มน้ำมันจะตัน หรือเครื่องยนต์จะสะดุด มันคือสุดยอดของความแกร่งที่มาพร้อมกับความฉลาด และแน่นอนครับ Chevrolet แบรนด์ที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณของ American muscle car ถ้าในอีกโลกหนึ่ง ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงของ Chevrolet ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเพียงแค่จ่ายน้ำมัน V8 เป็นปั๊มน้ำมันที่สามารถเพิ่มแรงดันเชื้อเพลิงได้ทันที เมื่อต้องการแรงม้าและแรงบิด จากเรื่องราวเหล่านี้เราจะเห็นได้ว่า แม้แต่ชิ้นส่วนเล็กๆ อย่างปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ก็สามารถเป็นจุดพลิกผันที่สำคัญในการกำหนดทิศทางและอนาคตของแบรนด์รถยนต์ได้ การพัฒนาเทคโนโลยีของปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ไม่ได้เป็นเพียงแค่การส่งเชื้อเพลิงให้ไหลเวียน แต่เป็นการกำหนดนิยามใหม่ของประสิทธิภาพ ความทนทาน และสมรรถนะของยานยนต์ และเมื่อปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ไม่ใช่แค่ปั๊ม แต่มันคือสมองที่ควบคุมการจ่ายพลังงานได้อย่างชาญฉลาดและแม่นยำที่สุด รถยนต์ในอนาคตจะไม่ใช่แค่พาหนะที่พาเราไปไหนมาไหน แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่หายใจและเคลื่อนไหวด้วยพลังงานที่ถูกจัดสรรอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ความฝันที่จะมีรถยนต์ที่ประหยัดน้ำมันอย่างเหลือเชื่อ หรือรถยนต์ที่ให้สมรรถนะเหนือกว่าทุกครั้งที่เราขับขี่ ทั้งหมดนี้กำลังจะกลายเป็นจริง ด้วยนวัตกรรมของหัวใจดวงนี้ และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราว เปิดตำนานขุมพลัง ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงหัวใจที่โลกไม่เคยรู้ ที่ AutoFactHist ได้นำมาเสนอให้ทุกท่านได้ชมในวันนี้ครับ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลิน ไปกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เกี่ยวกับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AutoFactHist ของเรานะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวความจริง เกี่ยวกับยานยนต์ในตอนต่อไป และที่สำคัญ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ ว่าคุณอยากให้เราพาไปเจาะลึกเรื่องอะไรเกี่ยวกับรถยนต์อีก พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ